สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้อยู่ที่ต้นไทรนะครับต้นไทร
เดี๋ยวนะ
ซึ่ง
ไม่ใช่
เป็นต้นที่ชาวบ้านนับถือนะครับชาวบ้านนับถือ
กิน
ประจำพื้นที่ แห่งนี้นะครับซึ่งถ้าสังเกตแล้วนะครับด้านในจะเป็น ผ้าเจ็ดสีผูกไว้นะ เนี่ยนะ ก็เก่าแก่อยู่นะสำหรับ ต้นไทรนี้นะครับแล้วก็ผ้าเจ็ดสีก็น่าจะผูกนานแล้วนะ นะ ซึ่งเครื่องข้าวหวานที่ท่านเห็น อยู่เบื้องหน้านี้ก็คือเป็นการเส้นบวงสรวงเจ้าที่เจ้าทางนะครับ
เออนี่ลูกหลานจะมาขอรับขอนอนอยู่ใต้ต้นไทรนี่แหละลูกขอโชคขอลาภเป็นแม่ต้นไทรที่ได้อยู่แค่นี้ก็เด้อ สาธุลูกหลานมาขอปักเป็นแม่ไทรที่รับที่นอน เดี๋ยวขอเลขขอโชคจากเจ้าแม่เจ้าพ่อต้นไทรนี่แหละ โชคดีวาสนามีจะมาเฮ็ดบุญกุศลให้เดี๋ยวจะมาผูกผ้าจะสีให้ เอา เดี๋ยววันนี้จะเสี่ยงทายให้ดูนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรแต่ขอจากเจ้าแม่ต้นไทรเจ้าพ่อต้นไทรก็แล้วแต่ บุญภาวาสนามีให้ลูกหลานได้เห็นเลขสามตัวแน่ อดอยากอดนั่นเหลือเกินเลยคือไม่น้องเอ้ยนี่เอา อาศัยเจ้าแม่เจ้าพ่อเนี่ยบอกลูกบอกเลขแน่เถอะเอา ได้เห็นมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีเจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลายเลยเด้อนี่ ลูกหลานมาขอเสียง ทายเลขเบิ้งนี่ คุณพระวาสนามีเห็นเลขสามตัวจากเทือหนึ่งเบิ้ง
ตั้งตั้งตรงตรงตั้งตรงตรง
งวดนี้แหละ
ตั้งตรง
เลขงูเด้อบอกลูกบอกหลานในเลขสามตัวนี่ ขอหลายดอกขอละสามตัวนี่ครับอ้าวสาธุ พระวาสนามีสิบวาเจ็ดสีมาผูกให้ดอกครับสาธุสาธุสาธุ
สาธุ สาธุสาธุเอาละฮะ สำหรับต้นไทรนะครับที่ พื้นที่แห่งนี้นะครับ เนี่ย เป็นความเชื่อนะครับของชาวบ้านนะว่า จะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสิ่งสถิตอยู่ที่ต้นไทรนะ ขอโชคจาก เจ้าที่เจ้าทาง ที่ สิ่งสถิตอยู่ที่ต้นไทรต้นนี้นะครับ
เดี๋ยวสักครู่เรามารอธูปเสี่ยงทายนะครับ ว่า เจ้าพ่อเจ้าแม่ต้นไทรจะ
สาม
ให้เลขอะไร
เลขแรกนะครับสามมาแล้วนะฮะ
ตอนนี้รู้สึกจะเริ่มออกมาแล้วฮะ
สาม
โอ้ใช่จริงๆนะน่าจะเป็นเลขสามนะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ เห็นเหมือนกันไหม เลขสาม
ตอนนี้เลขตัวแรกเลขหลักแรกออกมาแล้วนะครับก็คือเลขสามนะฮะ ยังมีเลขเจ็ด
น่าจะเป็นเลขเจ็ดนะครับตัวที่สอง
ครับ น่าจะใช่ฮะโผล่หัวมาเต็มๆนะ สามเจ็ดแน่นอนนะ อืมธูปจะแตกแล้วเนาะ เห็นแค่สามเจ็ด หลักสุดท้ายไม่เห็นนะ ดีเป็นสองตัวสามเจ็ด
มาแล้วมาแล้วหลักสุดท้ายมาแล้ว มีหัว มีศูนย์กับเก้า
ไปด้ามสุดเลย แต่ทำไมธูปนี้เลขห่างมากเลย
เอ๊ะทำไมผมดูเป็นเลขแปด เลขสุดท้ายนะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยมันมันมันจะจางๆอืมข้างบนจางๆ
อืมใช่ ใช่
สามเจ็ดแปด
ข้างบนมันไม่ชัดแต่ข้างล่างมันชัดน่าจะเป็นเลขแปด
อ่า น่าจะเป็นเลขแปด
โอ้โหถ้าเลขแปดเนี่ยเข้าฝักเลย เขาตัดกลางออกใช่ไหม ถ้าเป็นสามแปดก็ตรงกับเลขของเจ้าพ่อ ศูนย์แปดสาม
สามเจ็ดสามแปดประมาณนั้นนะ
อ่า ธูปแตกเลยนะ
โอ้ย อ่ะเลขแปดแน่เลยเนี่ย
นั่น
เอา
ชัดๆอะธูปแตกด้วย
ท่านผู้ชมช่วยกันดูช่วยกันวิเคราะห์นะครับว่าควรจะเป็นเลขไหนนะ
มันจะแจ้งแล้ว
เอาเอา
อืม แปดแน่นอนอ่ะ ชัดๆเลยฮะ
เอาบางคนก็อาจจะดูเป็นห้าก็ได้นะนี่
อ่าสามเจ็ดแปดสามเจ็ดห้าเอา
แต่มันจะเหมือนแปดมากกว่าเนาะ
เลขสามเลขเจ็ด เลขแปดนะครับสำหรับเลขสามตัว
น่าจะเลขแปดหรือเปล่าจะเห็นหัวหลังๆข้างบนนะ
อืมน่าจะเลขแปดมากกว่า
บริเวณต้นไทรสาม
สามเจ็ดแปด
ก็
สามเจ็ดแปดมาเอา
ชมที่ ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ
มาแน่นอนนะครับ เจ้าพ่อเจ้าแม่ต้นไทรให้มาแล้วฮะ
การ ลงทุนมีความเสี่ยงนะครับก็
สามเจ็ดแปด
ลองดูนะครับ
งวดวันที่สามสิบธันวาคม ส่งท้ายปีนะครับปีหกสามนี้ ขอให้โชคดีทุกท่านครับ